การปฏิบัติธรรมทั้งเบิดมันก็อยู่ในตัวเฮาเองนั่นแหละมันบ่ได้อยู่นำผู้อื่นเด้ ให้พวกเฮามีสติสติแปลว่าความนึกได้หรือความคิดถึง คิดถึงชีวิตจริงตามประสบการณ์จริงของเจ้าของเองแล้วก็เอามาเทียบกันกับคำสอนของพระพุทธเจ้ามีสัมมาสติเป็นต้นสัมมาสติจนถึงที่สุดแห่งสัมมาสมาธิ สัมมาสติให้เราระลึกนึกถึงชีวิตจริงประสบการณ์จริงของ ของแต่ละคนแต่ละคนของตัวเฮาเองนั่นแหละ ว่าเพิ่นสั่งสอนแสดงธรรมเรื่องใดแน่ คำว่าทุกข์มันเป็นจังใดตั้งแต่เฮาเกิดมา ทุกขังอริยสัจจัง ตั้งแต่เกิดมาเลยล่ะ มีความเจ็บไข้ได้ป่วยแบบใดนั่นบัดนี้เพิ่น ทุกๆคนถ้าเคยเข้าวัดเคยไปสวดมนต์ทำวัตร ก็สิได้สวดอยู่ดอกทุกขังอริยสัจจังเนาะ เคยสวดแม้ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์นั่น เฮาก็ น้อมเข้ามากับประสบการณ์จริงของชีวิตจริงของเจ้าของมันทุกข์แบบใดวะนะ เออ หมุนเข้ามาเกิดเป็นทุกข์ แล้วก็ต้องมาแก่ก็ต้องมาเจ็บไข้ได้ป่วย ป่วยยัก คิดถึงประสบการณ์จริงเวลาเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเจ็บปวดทางร่างกายแบบใด แล่นหาหมอแล่นหายุกหายาบ่แม่นแล่นหาผี ส่วนมากตะกี้มันเป็นลักษณะนั้นเนาะ แล่นเข้าไปหา ขอร้องขออ้อนวอน จากผีจากศาลปู่ตาจากนั้นจากนี้ ถ้าเฮาน้อมนำเข้ามาว่า ปัจจัยสี่เป็นเครื่องอาศัยของชีวิตมนุษย์อาหารเป็นที่หนึ่งของโลกอยู่แล้วจังซี่อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเฮาก็ไปอาศัยยารักษานั่นแหละมันปวดก็ไปหายาแก้ปวดเท่านั้นแหละ เรียกว่าที่เว้ามานี่อยากให้มีความหมายว่า ให้คิดถึงความจริงของชีวิตของแต่ละคนแต่ละคนนี่คือทุกข์โดยร่างกายบัดนี้ทุกข์โดยภายในเด้ ทุกขะสมุทัยโยนี่ทุกข์ภายใน ก็คือความอยาก ตัณหาคือความอยาก อุปทานคือความยึด ทุกคนมีความอยาก มาตั้งแต่ก่อนเกิดพุ่นล่ะจนว่าเฒ่าเกิดออกมาแล้วแต่ว่าบ่มีผู้ใดนำ ธรรมคำสอน ให้พ้นจากทุกข์ออกมาสอนได้แม้กระทั่งผู้เป็นพ่อเป็นแม่เฮาเอง ก็ยังบ่อาจสามารถสอนสิ่งเหล่านี้ได้เฮาต้องอาศัยธรรมของพระพุทธเจ้ามาเล็งเห็นความจริงของเจ้าของเองตัณหาคือความอยาก อุปทานคือความยึดทุกคนเป็นทุกข์จมอยู่กับความอยากและความยึดอันนี้แหละ แต่ว่าในความอยากเฮาอยากถูกต้องโดยสัมมาทิฏฐิบ่ คำว่าอยากของเฮาโดยบ่ไปเบียดเบียนทำร้ายทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินบ่ เนี่ยตัวนี้สิเป็นเป็นทุกข์เป็นภัย เป็นกิเลสวัฏเป็นกรรมวัฏล่ะครับ หมุนเข้าไปสู่ความเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ผิดโดยศีลแล้ว <coughs> มันเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วทางที่พ้นจากทุกข์ เฮาก็สิค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นค่อยๆเข้าใจไปเองดอก เห็นหนทางดับทุกข์บัดนี้ก็คือมรรคมีองค์แปดคือเก่านั่นแหละ จึงสิสามารถดับทุกข์ได้ แต่ว่าคำคำว่าความอยาก คือตัณหานี่ ตัณหาโดยบ่เป็นบาปก็มี คือเฮาหาอยู่หากินโดยสุจริตโดยสุจริตธรรมเด้บ่แม่นโดยสุจริตโลก โดยสุจริตโลกคือบางอย่างมันก็ว่าถูกกฎหมายบ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าถ้ามัน มันบ่ได้ถูกกฎแห่งกรรมนั่นติเนี่ย จังว่าทุกคนแยกเอา แยกเอา <coughs> ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาปลุกสติของเจ้าของขึ้นมาเองในความผิดในความถูกกับคำว่ายึดยึดมั่นถือมั่นที่พวกเฮาบ่แม่นว่าตั้งใจสั่งสอนกันมาดอกในความไปยึดเอาบุคคลผู้อื่นมาเป็นที่พึ่งถือพึ่งหยัง พึ่งสิ่งที่บ่มีตัวตนพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเข้าใจว่าเขาสิเสกเขาสิดลบันดาลความสุขความทุกข์ดลบันดาลโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้ดลบันดาล ให้ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอาชีพการงานดลบันดาลความร่ำรวยดลบันดาลความบ่เจ็บไข้ได้ป่วย ดลบันดาลเงินทองบ้านอยู่อาศัยสารพัด ตะกี้เฮามันเป็นการงมงาย มันก็เลยเป็นการห่างจากธรรมของจริง บัดนี้เฮาเอาคำสอนพระพุทธเจ้าเข้ามาเนาะ เข้ามาว่าเนี่ยสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมทุกการกระทำบ่ว่าสุขบ่ความแคล้วคลาดปลอดภัยภายใด เพิ่นแค่แนะแนวทางให้พวกเฮาเฮ็ดเอาเองเด้ น้ำมนต์ก็บ่ได้สิไปล้างอันนั้นอันนี้ได้เด้ เออถ้ามามนต์มันล้างอิหยังได้ปลาในน้ำมันบริสุทธิ์กว่าเฮาอีกเพราะมันเกิดอยู่หั่นเลย จังซี่การผูกแขนการหยังก็แล้วแต่เถอะให้ถือว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ให้กำลังใจทั้งโลกโลกแต่คนมันนำเขามาสู่ศาสนาเลยเกิดกลายเป็นว่าเรื่องขลัง มันบ่ขลังพุทธเจ้าเฮาเกิดมาแต่โดนก็ตั้งตายไปแล้วนั่น แต่ว่าขลังก็ดี ล้วนแล้วแต่เพิ่นแนะนำให้พวกเฮาเฮ็ดเอาเองเบิด เฮ็ดเอง เฮ็ดโดยอยู่ในกรอบของศีลห้านั่นเอง เออถ้าเฮาบ่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอันนี้เอาเอาเฉพาะธรรมฆราวาสซะเฮาเฮาบ่ไปฆ่าฆ่าคนเฮาบ่ไปลักของคนเฮาบ่ไปประพฤติผิดในกามเฮาบ่ไปตั๋วเฮ็ดให้ผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สินเฮาบ่ไปกินเหล้าเมายา นี่ก็เป็นอยู่เป็นปกติสุขโดยฆราวาสแล้วแต่ว่าโดยอาชีพการงานอีหยังบางอย่าง ในการฆ่าสัตว์เลี้ยงชีพมันก็มีเป็นธรรมดา เนี่ยให้คิดเบิ่งเป็นทีละทีละล็อกทีละล็อกเอาตามระยะอ่าบ่คือของผู้เพิ่นถือถือสุดขีดโดย โดยพระโดยเณร โดยผู้ถือศีลแปด พวกเฮากะศีลห้ากะมันก็ได้มั่งบ่ได้มั่งก็เป็นธรรมดานี่แหละเพราะว่าต้องหาเลี้ยง ชีพของเจ้าของเองเป็นธรรมดาที่ร่างกายมันก็ยังได้อาศัยสิ่งเหล่านี้คืออาหาร อาศัยปลาอาศัยกบอาศัยเขียด กุ้งหอยต่างๆนานาเป็นเครื่องเลี้ยงชีพ บัดนี้เฮ็ดจั่งใด นี่คือ เรื่องของฆราวาสที่พ่อ อยู่ได้อยู่ดีมีสุขพอสมควรโดยการที่บ่ไปฆ่าคนนั่นแหละ แต่ถ้าผู้ใดหันเข้ามาทำแล้วนี่ เฮาก็บ่ฆ่าทุกชนิดได้บัดนี้คำว่า ชีวิตบุคคลผู้อื่นทั้งคนและสัตว์เนี่ย สำหรับผู้ต้องการสมาธิถ้ามันศีลบริสุทธิ์ดีเลย บ่ต้องเอาศีลหยังใหญ่ดอกเอาห้านะก็พอเออเบิดนั่นแหละคือรากเหง้าเข้ามูลของทั้งเบิดก็คือศีลห้านั่นเอง โดยผู้ที่เอาศีลห้าพระโสดาบันสกิทาคา พระอนาคาแม้ฆราวาสก็บรรลุได้แต่ว่าให้เป็นผู้มั่นคงอยู่ในศีลห้านั่นเอง เออถ้ามันมีความมั่นคงในศีลห้าแล้วความกังวลความเร่าร้อน อ่าจากคำว่า คู่อริมันก็บ่มีเท่านั้นล่ะเพราะว่าเฮาบ่ไปสร้างอริขึ้นมา เฮาบ่ไปรังแกเบียดเบียนทำร้ายบุคคลผู้ใดให้เสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์ไม่ไปลักทรัพย์บ่ลักทรัพย์ทั้งคนและสัตว์พร้อมเด้ ทรัพย์ของสัตว์ก็มีเด้ เออก็คือหั่งมิมหั่งเพิงนั่นแหละ หั่งมันล่ะเฮือนมันก็ดีน้ำหวานมันก็คืออาหารมันนั่นแหละลูกมันมันนั่นแหละที่มันออกอยู่ในหันคือคนนั่นแหละ นั่นแหละบ่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็บ่ไปลักทรัพย์ทั้งทั้งของบุคคลทั้งของสัตว์พร้อมเนี่ยนี่มันสิมันสิคอยเต็มมาเรื่อยๆจังซี่บ่ไปประพฤติผิดในกาม บ่ไปโกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์อีก เออสิตัวให้สัตว์ตายก็มีเด้ อย่าคิดว่าบ่มีเด้ล่อมันไปพุ่นล่อมันไปพี่นั่นแหละให้มันไปตกนั่นตกนี่ตาย หรือเอาอาหารไปเบื่อมันนั่นแหละล่อให้สัตว์ตายก็ดี เออแล้วก็บ่กินเหล้าเมายาก็เป็นคนมีสติบริบูรณ์นั่นตัวบ่ง่อยเปียเสียขาปัญญาอ่อนนั่นแหละ เนี่ยศีลห้าต่อมาก็มามาคิดเบิ่งถึงความทุกข์ในร่างกายอันนี้ มาคิดถึงเบิ่งความทุกข์ในร่างกายนี่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแล้วสุดท้ายมาทุกคนตายเบิดบ่มีผู้ใดอยู่จักคนนั่น เออ ใจมันก็สงบ ลง จากการดิ้นรนในตัณหาอุปทานเกี่ยวกับการไปเบียดเบียนบุคคลและสัตว์ หลักของเขาพร้อมเบิดทุกอย่างแหละ แล้วก็บ่สงสัยเรื่องของกรรมคือคำสอนพระเจ้าเพิ่นสอนอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนพึงตนพึงธรรม แล้วก็ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น บ่แม่นว่าผู้อื่นสิมาดลบันดาลให้บ่แม่นว่าผู้อื่นสิเอาบาปให้บ่แม่นว่าผู้ใดผู้หนึ่งสิเอาบุญให้ได้ เออ ผู้ใดผู้หนึ่งสิพาไปสวรรค์ได้บ่แม่น เออพรหมโลกได้หรือสิทำความบริสุทธิ์หลุดพ้นถึงพระนิพพานให้กันได้บ่มี มีแต่ตนเป็นที่พึ่งของตนล้วนๆบ่มีหยังเลยนั่นแหละแต่ว่าให้ทุกคนน่ะมีสติคิดถึงถึงความเป็นจริง คิดถึงความจริงของชีวิตเจ้าของโลดทุกคนน่ะไปหันไปนี่มาวัดมาว่าไปขอนำพระพุทธรูปมาเท่าใดแล้วจุดธูปจุดเทียนขึ้นขอโลด เออขอความอยู่ดีมีสุขขออายุ ขอความร่ำรวยขอให้ถูกหวยถูกเบอร์ เออขอบ่แม่นขอแต่เจ้าของนี่ขอไหลยาวไปให้ฮอดลูกฮอดหลานเนาะ มีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกผู้ขาเด้อซั่น เออมันไปสแตกเราอยู่มันสิไปคุ้มครองบางใด ตั้งแต่เฮายังเบิ่งบ่ได้เนาะแต่ของเองยังรักษาบ่ได้เด้ถ้ามันเมามาล่ะมันสิฆ่าเจ้าของพร้อมก็กินยาบ้าเนาะจังซั่นแหละ นี่ให้เอาหลักความเป็นจริงมามาเบิ่ง แล้วก็ให้ทุกคน เลี้ยงลูกก็หวังไว้พึ่งพาเนาะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าให้พึ่งพาตัวเองเด้อันนี้คิดเอาเองแต่ละคนแต่ละคนเด้อเฮามีแต่หวังพึ่งพาบุคคลผู้อื่นเป็นเรื่องของนอกทั้งเบิดเลย เออนั้นมันเลยเกิดตายบ่มีหม่องสุดจักเทื่อเป็นหยังคือบ่หันเข้ามาพึ่งตนพึ่งตนแล้วก็พึ่งธรรม พึ่งตนเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดจากตัวของเองนั่นแหละพึ่งธรรมก็คือมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจากัมมันโตอาชีโววายโมสติสมาธิของเจ้าของเอง ในที่สุดแล้ว ด้วยความรักด้วยความอาลัยด้วยความหวังพึ่งผู้อื่น จังซี่มันก็สิหดสั่นเข้ามาก็สิเห็นความจริงโดย ธรรมที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันมาจากไสแต่ว่ามาจากเจ้าของเองนะก็ไปจังซั่นหลายๆคนก็หวังพึ่งพาอาศัยลูกว่าจะเลี้ยงให้เจ้าของบาดแก่เฒ่าเนาะ อยากให้เขาเป็นเจ้าเป็นนาย ดิ้นรนขวนขวายให้จนถึงกับเจ้าของเป็นเองเลยเกิดกลายเป็นทุกข์เองเด้ ถ้าเฮาสิมีวิธีวางความรู้สึก ที่เร่าร้อนที่กังวลนี่ได้จังใดก็สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ถ้าเขาบ่เฮ็ดถ้าเขาบ่กระทำด้วยตัวของเขาเองเฮาสิไปเฮ็ดหยังกับเขาได้เนี่ยถอนวางใจออกมา แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮาสิปล่อยปละละเลยเฮาก็บอกเฮาก็สอนเฮาก็แนะเฮาก็หาทางให้อยู่ บ่แม่นว่าปล่อยปละละเลยเด้แต่ว่าบอกเมื่อบอกแล้วสนับสนุนโดยการเงินสนับสนุนโดยหลายๆในด้านทางแต่ใจของเฮาจะผูกถึงขั้นว่าเจ้าของเป็นเองมันเป็นทุกข์เอาไปเอามาเลยเอาความหวังดีกลับมาทำลายเจ้าของเอง ถ้ามันบ่เฮ็ดก็สาปแช่งมันเด้เนาะ มึงได้มึงบ่ฟังของกูจังซั่นมึงตายนรกตกหยังก็ว่าไปนั่นแหละเออเถียงผู้เฒ่าผู้แก่หยังผีแก่เข้าหม้อนรกก็ว่าไป แต่ของกำลังสูญเด่นตอนนั้นเนาะ เพราะวันบ่ได้ดังใจนี่หดสั่นเข้ามา มีสตินึกถึงความจริงเข้ามาโดยสุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องตายจากกันคืออยากให้ใช้ชีวิตเป็นกลางได้อันนี้ ให้อยากให้เป็นมัชฌิมาอยากให้เป็นกลางๆบ่สุดโต่งทั้งสองส่วนหวังดีกับหวังดีจริงแต่ว่าจะถึงขั้นยึดอยากให้เขาได้แบบนั้นแบบนั้นดังใจกู เออ คือคนอยากให้ลูกได้ผัวได้เมียแหละได้แล้วกูคือสิสบายว่าซั่นบ่แม่นยากกว่าเก่าอีกมันเก่าลูกไม่เลี้ยงต่อ ไปจังซั่นล่ะ ให้ทุกคนมีสติ นึกถึงชีวิตจริงและประสบการณ์จริงของเจ้าของเองบ่ว่าสิเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าสิเป็นเรื่องหวังพึ่งพาผู้อื่น ให้ทุกคน หมุนเข้ามาเบิ่งเจ้าของเองแล้วเฮาสิเห็นดอก เห็นความจริงเห็นอริยสัจแท้ๆเลยล่ะบัดนี้แล้วเฮาสิเฮ็ดได้หรือบ่เฮ็ดได้ก็เพียรพยายามที่สิประคองไปให้มันได้นั่นเอง หลายคนก็เลี้ยงลูกไว้ขายก็มีเนาะเห็นบ่ <laughs> เออมันก็เป็นจั่งซั้นกับประเพณีมันเป็นมาเฮาก็บ่ได้ว่าให้มันเป็น ให้คิดถึงตามความเป็นจริงซะ คำว่าตัณหาคือความอยาก อุปทานคือความยึด ความคำว่าความอยากนี่รวมลงตรงที่ว่าความอยากได้ดังใจมันจึงเห็นง่ายเห็นความรู้สึกเจ้าของเวลามันบ่ได้ดังใจมันบ่ถูกใจ เนี่ยมันสิสูนสั่นขึ้นเพราะว่าหยังมันบ่เป็นไปดังที่กูต้องการ บ่เป็นได้ไปดังที่กูคิดไว้ตั้งไว้ เอาไปมาอัตตาตัวตนก็เลยเกิดเกิดขึ้นมาก็สูนโมโหเลือดขึ้นหน้า หัวใจสั่นพึบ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 อยู่ในว่าธรรมดาเด้หน้าแดงครึ่งตาดูนตาแดงออกแสดงท่าทางอย่างต่างๆออกมานั่นแหละอสุรกาย มันเป็นบ่เป็น บ่เป็นตะเบิงเรียกว่าอสุรกายเป็นผู้มีกายอันน่าเกลียดซึ่งแสดงออกมาจากใจแสดงออกมาจากความรู้สึก พยายาม ละให้มันทัน ให้เห็นโทษของมัน พวกเจ้าว่าแต่ละมือแต่ละเว้นนะ พากันไปสร้างภพสร้างชาติในการเกิดแบบใดความคิดอันใดก็แล้วแต่ที่คิดไปแล้วเกิดความรู้สึกมีอารมณ์ทั้งที่พอใจและพอใจนั่นนะภพได้เกิดขึ้นแล้วมันเกิดแบบนั้นแต่จิตสุดท้ายในขณะนั้นมือนั่นที่เฮาคิดอยู่มีอารมณ์ความรู้สึกสูนจังสิโมโห คิดนึกไปคิดนึกไปหัวใจวายสักตายซ้ำ ไปนรกเลยเด้นั่นเนี่ยมันไปจังซี่นี่ภพมันเกิดขึ้นแบบนี้ แต่ละมือแต่ละเว้นแต่ละคนนี่เคยหยุดความคิดได้ขนาดใด บ่มีเนาะดีบ่ดีบ่ฮู้จักซ้ำว่าเจ้าของคิดเนาะ มีแต่คิดไปคิดไป นั่นแหละเอิ้นว่าอวิชชาคิดไปให้มันได้ตามความอยาก ให้เป็นไปตามความยึดเนี่ยมันจะคิดไปแบบนี้อ่าแล้วก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยความ บ่พอใจนั่นแหละภพมันเกิดขึ้นแบบนั้นตายปุ๊บยามใดก็เป็นไปตามนิรยคติภพ อารมณ์โกรธไปนรกอารมณ์โลภเปรต อารมณ์หลงเดรัจฉานไว้ก่อนเป็นกลางๆเออ มัน พวกเจ้าต้องฟังดูๆเด้อจังสิคอยเข้าใจไปนี่เทศรวมๆ ฟังดูฟังเอาฟังไปเรื่อยๆแล้วจังคอยมาวิจัยเจ้าของเอง นั่นแหละ ถ้ามีเวลาก็พากันมานั่งสมาธินำทีเนาะสิได้รู้จักว่า เจ้าของนี่หายใจบ่แต่ละคนบ่รู้จักว่าเจ้าของหายใจซ้ำเนาะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นเอาความรู้สึกนึกคิดไปไว้กับไผ เอาไปไว้กับผู้อื่นเบิด บ่มีสติได้อันนั้น ไปไว้กับลูกกับเต้ากับหลานเอาไปไว้กับบุคคลที่รัก ตื่นภาพขึ้นโอ้ยนั่นนี่คิดหาเขาบุคคลที่รักหรือบุคคลผู้มีความหวังว่าเราจะได้ประโยชน์จากเขา บุคคลที่ร่วมการร่วมงานบุคคลที่ให้กำไรการค้าบุคคลที่ สิพาเฮาไปหาเงินหางานได้ กับบุคคลที่เกลียด คนที่เฮ็ดให้เฮาบ่พอใจ เนี่ยจะเอาไปไว้จังซั่นตื่นขึ้นมาคิดหาแต่แนวจังซั่นน่ะบางคนก็เอาไปไว้กับสัตว์เลี้ยงเอาไว้นำงัวควายหมาไปเลี้ยงอะไรก็ห่วงอันนั้นนะเอาไปไว้จังซั่นเออเอาความรู้สึกไปไว้กับบุคคลเหล่านั้นเข้าใจบ่ เออความรู้สึกว่าห่วง บุคคลที่รักความรู้สึกว่าเกลียด กับบุคคลที่บ่พอใจนั่นเอง ความรู้สึกห่วงหมาห่วงแมวห่วงหยังก็แล้วแต่นะ หรือบ่รู้จักเลยว่าเจ้าของบ่มีสติวิญญาณบ่ได้อยู่ในโตซะด้วยซ้ำไปวิญญาณในพุทธศาสนาแปลว่าความรู้สึกเด้อ เออความรู้สึกในความเกลียดกับในความรักนั่นเองสองความรู้สึกนี่ส่วนมากเฮาเอาไปไว้พุ่นเบิด ความคิดก็เอาไปไว้นำบุคคลผู้อื่นเบิดบ่ได้เอาเขามาไว้เจ้าของเองนะเพิ่นจังให้มีการภาวนาพุทโธนั่นเอง อ่าลองเบิ่งเด้อพุทโธพุทโธคราวเดียวมันไปทางใหม่ แล้วอยากรู้จักว่าเจ้าของมีสติหรือบ่มีสติ จังสิได้รู้ความจริงว่าหลายๆอย่างที่เฮาบ่รู้นั่นน่ะ คำว่าอวิชชาเนี่ยมันแปลว่าจั่งใดแปลว่าบ่รู้นั่นแหละ กูบ่รู้ตัวเลยว่ากูหายใจกูบ่รู้ตัวเลยว่ากูคิดถึงผู้นั้นผู้นี้อยู่เลยกูบ่รู้ตัวเลยว่ากูบ่อยู่กับเจ้าของเอง เพิ่นจึงมีการฝึกหัดภาวนาพุทโธหรืออานาปานสติจับลมหายใจเข้าออกมันสิได้รู้ความคิด แล้วมันสิพยายามสิไปจับความคิดได้ถ้าจับความคิดได้มันก็หา สาเหตุแห่งความทุกข์ได้เมื่อหาสาเหตุแห่งความทุกข์ได้มันก็ สิดับทุกข์ในตัวเองได้บ่แม่นผู้อื่นดับให้เด้ ให้ทุกคนเอาไปพิจารณาเบิ่งแล้วก็เฮ็ดลองเบิ่ง มันบ่ได้ยากหรอกภาษาปฏิบัติธรรมซื่อในขณะใดที่เฮาตั้งใจอ่านหนังสือก็เอิ้นว่าปฏิบัติธรรมแล้ว ในขณะใดที่เฮาสวดมนต์ ก็ปฏิบัติธรรมแล้ว ในขณะใดที่เฮาฟังเทศนาอยู่เดี๋ยวนี้ก็เป็นการปฏิบัติธรรมแล้วศีลก็บริสุทธิ์ในหันในขณะนี้บ่มีผู้ใดคิดอยากไปตีไปฆ่าไปลักของไผดอกนั่น มันง่ายๆนึงเด้แต่ว่าเฮาบ่เข้าใจเฮาอยากไปเอายอดมันโหลดปึ๊บ อยากได้ซ้ำเพิ่นโหลดนะมีแต่จินตนาการเอา บ่เบิ่งเนี่ยมรรคเป็นต้นผลเป็นปลายแต่ว่าสุคนอยาก อยากปีนต้นไม้ทั้งยอดได้ตั้งแงนเบิ่งแหละอยากได้นิพพานอย่างเดียวแต่ว่าบ่เบิ่งต้นบ่พื้นฐานมันเนี่ยมันก็คอยสงบแล้วจากการปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในความเกลียดในความรักในความชังอย่างต่างๆก็แล้วแต่นี่ ให้ทุกคนน้อมมาเบิ่งเด้อมันง่ายๆส่ำนี้นึงพวกเฮาไปหวังผลสูงเกิน มันเลยเกิดกลายเป็น อุปทานเกิดกลายเป็นทุกข์ในเจ้าของปฏิบัติธรรมกูว่าบ่เห็นได้หยังดอกว่า มันจะไปจังซั่น ได้ความสงบในตัวเองล่ะเมื่อมีความสงบแล้วสติมันก็สิค่อยๆหมุนเข้ามาเองดอกก็จะเห็น เห็นทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็เห็นแนวทางแห่งการดับทุกข์ แล้วก็สามารถดับทุกข์ได้เท่านั้นแหละเอาพอ
สาธุ